มีคนชอบตั้งคำถามกันมากมายนะครับกับคำนิยามที่พ่อฮักแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช้ในแวดวง เอฟ ซี กับคำว่า เอฟ ซี พลังเงียบ ที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านี้คือใครมาจากไหนมีจริงหรือไม่หรือแค่อุปโลกกันขึ้นมาเดี๋ยวคลิปนี้น่อนจะมาเล่าให้ฟังครับ
ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดครึ่ง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิ่งลูกหลานมาขอสอนเพิ่งบ่ทันฮอดครึ่ง เด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านกันแล้วกันครับ แน่นอนนะครับว่าคำนิยามกับคำว่า เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี พลังรัก เอฟ ซี พลังมดสาย support ลมใต้ปีก คำเหล่านี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น่าจะได้ยินกันในแวดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแวดวงแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอยู่ตลอดเวลา มีใครเคยตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า เอฟ ซี พลังเงียบที่จริงแล้วพวกเขาคือใครพวกเขาเหล่านี้มาจากไหนอุปโลกกันขึ้นมาหรือไม่หรือว่าที่แท้จริงแล้วพวกเขาเหล่านี้ไม่มีตัวตน เราอยากจะให้คำนิยามกับคำว่า เอฟ ซี พลังเงียบไว้แบบนี้ครับว่าที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านี้ก็มีตัวตนนั่นแหละครับไม่ใช่แอคเคาท์อวตารที่ไหน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวในกระแส ในแวดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในรอบตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพวกเขาเหล่านี้เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะ ดำเนินการดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตประจำวันในรูปแบบไหนพวกเขาก็เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับไม่ว่าจะทางแพลตฟอร์มแอปฟ้าแอปแดงแอปดำพวกเขาแฝงตัวอยู่ในรูปแบบ ของคนทำงานทั่วไปคนปกติทั่วไปนี่แหละครับและมีอยู่ทุกกลุ่มวัยทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นหมอครูพยาบาล รัฐมนตรีสส นักข่าว ดาราด้วยกัน หรือแม้กระทั่งตำรวจทหาร หรือ อีกอาชีพอีกหลายอาชีพเรียกได้ว่ามีหลายมุมมองมากกับคำว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จะสังเกตเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไป ทำการแสดงที่ไหนก็มักจะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เดินเข้ามาทักทาย พลังเงียบน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ติดตามอยู่ตลอดนะครับ ดูคลิปน้องอุ๋งอิ๋งทุกวันเลยนะคะ ติดตามอยู่ทุกวันเลยนะคะ วันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับเลยนะคะ พวกเขาเหล่านี้แหละครับที่คอยติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คอยติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลา แต่ก่อนอื่นต้องยอมรับแบบนี้นะครับว่าในช่วงแรกๆกระแสมาพร้อมกับความดัง ความดังมาพร้อมกับกระแส แน่นอนว่าในช่วงแรกๆยอดวิวอาจจะแตะล้านวิว แตะ ห้าแสน หกแสนวิว เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงนั้น ดังจริงแรงจริง แต่ปัจจุบันต้องบอกแบบนี้นะครับว่า เอฟ ซี พลังเงียบก็ยังเฝ้าติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เช่นเคยครับ ไม่ว่าจะดำเนินการหรือว่าออกผลงานอะไรมา พวกเขาก็พร้อมที่จะเข้ามาถล่มไลค์ถล่มแชร์เช่นเคย แต่ด้วยหน้าที่การงานหลายๆอย่างที่พวกเขาต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่ พวกเราต้องรับผิดชอบในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะไม่ได้เข้ามาดูหรือแวะมาดูบ้างบางคราว มีเหตุจำเป็นเท่านั้นที่พวกเขาจะออกมาปกป้อง ออกมาร่วมแสดงความยินดี ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง หรือล่าสุดผลงานหนังคายอ้อ ที่ร่วมกันถล่มไลค์ถล่มแชร์ เรียกได้ว่าพร้อมที่จะแสดงพลังอยู่ตลอดเวลา ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหากใครที่สังเกตยอดวิวของช่อง YouTube ลำเพลิน Official หลายๆช่องที่มักจะถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ประจำ จะเห็นว่าช่องพ่อนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน Official ช่องพ่อการชัยลำเพลิน Official ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แล้วก็ช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official หรือว่าแม้กระทั่งช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองที่มีการถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่ายอดวิวจะเสถียรมากเลยทีเดียว อยู่ในหลักหมื่นถึงหลักแสนในแต่ละวัน แต่ละคลิป เรียกได้ว่าต้องลองสังเกตดูแบบนี้นะครับว่าแฟนคลับ เอฟ ซี กลุ่มนี้ก็จะเฝ้าติดตาม เฝ้าคอยให้กำลังใจ เฝ้าดูชีวิตประจำวันของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่พวก เอฟ ซี พลังเงียบ ลมใต้ปีกต่างๆ ก็คอยที่จะจับตาอยู่ห่างๆ แน่นอนว่าในยามจำเป็น หรือว่าต้องการที่จะทำให้เกิดการแสดงพลังอะไรอย่างอะไรหลายๆอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องการ หรือว่าพ่อโจยมนินทร์ต้องการ หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องการ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็พร้อมที่จะให้การ support อยู่เสมอนั่นเอง หรือแม้กระทั่งเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องการกำลังใจ เหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือ มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้น้องอุ๋งอิ๋งไม่สบายใจ ลองไปอ่านคอมเมนต์ ลองไปดูยอดกดไลค์ ลองไปดูยอดวิว หลายๆคนก็เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กันตลอด ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา นอนติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ต้องใช้คำแบบนี้ครับว่านอนก็เป็นอีกหนึ่ง เอฟ ซี พลังเงียบมาโดยตลอดเช่นกัน เดินทางไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง หน้างานก็ไปอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ได้แสดงตัวไม่ได้จะมีบทบาทอะไรมากมาย แล้วก็ใช้คำแบบนี้ได้ไหมครับว่า รอดูอยู่ห่างๆ คอยดูอยู่ห่างๆ คอยแสดงความยินดี คอยแสดงความภาคภูมิใจอยู่ห่างๆ ว่า ครั้งหนึ่งเราได้เป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีความกตัญญูรู้คุณรู้กตเวที มีความน่ารักน่าเอ็นดู เป็นเด็กน้อยวัยใสที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ให้การประคบประหงม ให้การยอมรับว่าสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีคุณภาพในวงการหมอลำ วงการเพลงในภาคอีสาน หรือแม้กระทั่งวงการเพลงในประเทศไทย รางวัลการันตีหลายๆอย่างที่พวกเขา เอฟ ซี พลังเงียบ พวกเขากระแสลมใต้ปีก ที่คอยผลักดันอยู่ตลอดเวลาคอยผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับ และพวกเขาเหล่านั้นแสดงพลังกันออกมาอย่างต่อเนื่องว่านี่แหละคือพลังของ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละคือพลังเงียบ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจโยมานิน หรือไม่ต้องมองไปอื่นไกลครับ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีการ ทำการแสดงที่ไหนเป็นวันหยุดพักผ่อน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ออกมาไลฟ์สดร้องเพลงให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน
อืม หล่า พ่อนนท์ พ่อนนท์หล่าลางานแล้วเด้อมื้ออื่นหล่าบ่ไปแล้ว <laughs> เพราะว่าหล่าได้มาลัยหลายแล้ว <laughs> หล่าบ่หยอกบ่ไปจั่งใด หล่าคันว่าหล่าบ่ไปหล่าคือสิได้ไปพ้อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางนู้นน้อ
ยอดกดไลค์ยอดการเข้าชมก็เกือบเกือบหมื่น มีคนเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาส่งกำลังใจ เข้ามาขอเพลง เข้ามาทักทาย เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในช่องพ่อเอก พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เรียกได้ว่าก็คึกคืนกันไปอีกวันหนึ่ง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ไม่เหงา เข้ามาส่งกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันหยุดราชการพิเศษของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันหยุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ยัง มามอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดูคอมเมนต์ต่างๆนานาพลังเงียบ เอฟ ซี เอฟ ซี พลังเงียบพลังรัก หลายๆอย่างที่คอมเมนต์กันเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้อยากแสดงตัวตนแต่เขาอาจจะเป็นบุคคลที่คอย support อยู่เบื้องหลังคอย แสดงความยินดีกับความสำเร็จของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ที่เฝ้าจับตากันมาตลอดสองปีกว่าคอยดูว่าพ่อโจจะป้อนสิ่งดีๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาในรูปแบบไหนคอยดูว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะพาวงสาวน้อยไปได้ไกลแค่ไหน แล้วก็คอยให้กำลังใจ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่ๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อโจยมนินทร์ เชื่อว่า เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีอยู่เดิมก็น่าจะเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปัจจุบันและสุดท้ายนี้นั่นอยากจะสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับว่า เอฟ ซี พลังเงียบน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีอยู่จริงไม่ได้เป็นการอุปโลกหรือว่าไม่ได้เป็นการเฟกนิวไม่ได้เป็นการพูดกันขึ้นมาเอง ต้องคอยดูและคอยจับตาหลังจากนี้แล้วก็คอยจับตาไปเรื่อยๆเวลาที่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องร่วมกันแสดงพลังเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบพลัง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง สายลมใต้ปีกต่างๆที่คอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆก็จะเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และแน่นอนว่าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ กับผลงานหนังคายอ้อที่จะเข้าสู่โรงภาพยนตร์ฉายพร้อมกัน สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อว่า เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี วงการหมอลำนี่แหละครับจะ ออกไปร่วมแสดงพลังให้ ทั่วประเทศ ทุกคนในแวดวงการเพลงวงการหนังได้รู้จักว่า เอฟ ซี วงการหมอลำ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีอยู่อย่างมหาศาลจริงๆก็ขอร่วมส่งกำลังใจบอสโจยมนินทร์ ไปสู่ความประสบความสำเร็จกับหนังคายอ้อที่จะออกมาฉายในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมส่งกำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการสู้การสู้งาน และขอเป็นตัวแทน เอฟ ซี พลังเงียบ ออกมา เป็นอีกหนึ่งเสียงว่าพวกเขาก็ยังคงจับตาเฝ้ามอง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันคอยให้กำลังใจแบบนี้กันต่อไป และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับหนังคายอ้อเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกเป็นประเด็นมาเล่าให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้น่อนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ